มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ผม สร้างสมเด็จพระพุทธาจารย์โตบรมศรีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกถวายเมื่อคราวที่พระองค์ทรงครองราชย์ ครบ รอบ 60 ปี ช่วงนั้นก็มีกระแสมากว่าจะเสร็จไหมจะสำเร็จไหมได้ไม่ได้ เราเองก็ค่อนข้างจะหมดกำลังใจแต่พอเห็นพระองค์ท่าน เขียนบทประพันธ์ของพระมหาชนก ลงในหน้าหนังสือพิมพ์มหาชนกที่เรือแตกจะไปไหว้ ญาติพี่น้องแล้วก็ทรงว่ายอยู่ในทะเลทั้งที่มองไม่เห็นฝั่งว่า เมื่อไหร่จะถึงฝั่ง ว่ายไปก็ตายเปล่า มหาชนกตอบว่า ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ก็จะว่ายต่อไป ทั้งที่มองไม่เห็นฝั่งฉะนั้นคนเราถ้าจะทำอะไรให้สำเร็จ ก็ต้องมีจุดมุ่งหมายมีทั้งฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา มีความเพียร แล้วก็ทำด้วยปัญญา แล้วก็จะสำเร็จ ทุกวันนี้ผ่านมา 17 ปีโครงการที่ใหญ่ที่สุดในโลกของผมก็สำเร็จเพราะได้แรงบันดาลใจ จากพระองค์ท่านว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีความเพียรพระองค์ทรงรับสั่งว่าใครมีหน้าที่อย่างไรก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นี่ก็ถือว่าเป็นคนดีแล้ว นะครับ ทำให้คนอื่นมีความสุข ช่วยเหลือตัวเองด้วยไม่ให้เดือดร้อนแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยแค่นี้ก็ถือว่าเป็นคนดีแล้ว นะครับพระองค์ไม่ต้องการอะไรมาก อยากให้ทุกคนลูกๆทุกคนเป็นคนดี ฉะนั้นความเมตตา หาที่สุดหาประมาณไม่ได้ ก็เหมือนพระพุทธเจ้าบำเพ็ญกันทุกๆองค์ เป็นพระบริษัทเหมือนพระเวสสันดรที่ทรง มอบช้าง700ม้า700ทาสี700ทาสา700นะครับแต่ในหลวง 4,000 กว่าโครงการ เทียบกับพระพุทธเจ้า อย่างละ700ชาติสุดท้าย แต่ในหลวงของเรา เหลือขนาดนับครับ